สวัสดีครับเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานสวิตช์แสงแดดแบบ 3 สายให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ ปกติเวลาที่เราจะเปิดปิดหลอดไฟนะครับเราก็จะกดเปิดปิดที่สวิตช์ไฟฟ้านะครับแต่ถ้าหากเราลืมปิดสวิตช์นะครับหลอดไฟก็จะติดสว่างอยู่ตลอดเวลาจนถึงเช้าทำให้เสียค่าไฟเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะไฟที่อยู่นอกบ้านนะครับเช่นไฟรั้วไฟหัวเสาไฟลงรถเป็นต้นครับ การติดตั้งสวิตช์แสงแดดนะครับก็จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ครับ ในการเลือกซื้อสวิตช์แสงแดดมาใช้งานนะครับเราจะต้องเลือกค่าแอมแปร์ของสวิตช์แสงให้มากกว่าค่าแอมแปร์รวมของหลอดไฟทั้งหมดที่เราจะต่อใช้งานครับ และเนื่องจากสวิตช์แสงแดดของแต่ละยี่ห้อนั้นก็จะกำหนดสีของสายที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นการต่อสายใช้งานเราควรศึกษาไดอะแกรมการต่อสายที่ผู้ผลิตกำหนดมาครับ ตัวอย่างสวิตช์แสงในรุ่นนี้นะครับสายไฟด้านไฟเข้านั้นก็จะใช้สายสีดำ สายไฟด้านไฟออกใช้สายสีแดง และสายนิวทรัลของสวิตช์แสงนะครับใช้สายสีขาวครับ และก่อนทำการติดตั้งนะครับเพื่อนๆจะต้องศึกษาการติดตั้งสวิตช์แสงตามรายละเอียดวิธีการติดตั้งที่ผู้ผลิตกำหนดมาให้ที่ข้างกล่องหรือที่กระดาษคู่มือครับ และในวิดีโอนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างการติดตั้งสวิตช์แสงแดดแบบ 3 สายกับวงจรแสงสว่างเดิมที่ใช้สวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟอยู่ครับโดยผมจะติดตั้งสวิตช์แสงแดดนะครับให้อยู่ระหว่างสวิตช์ทางเดียวกับหลอดไฟ โดยจะทำจุดต่อสายไลน์และสายนิวทรัลตรงจุดนี้ครับ และจากไดอะแกรมการต่อสายข้างกล่องนะครับสวิตช์แสงแดดแบบ 3 สายรุ่นนี้สายสีดำนะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟเข้าสายสีแดงสำหรับสายลายทางด้านไฟออกและสายสีขาวสำหรับสายนิวทรัลของสวิตช์แสงแดดครับ ก่อนทำการติดตั้งสวิตช์แสงแดดนะครับเราจะต้องปิดสวิตช์ไฟและปิดเบรกเกอร์และตรวจสอบเช็คดูว่าทั้งสายไลน์และสายนิวทรัลในจุดที่เราทำงานนั้นจะต้องไม่มีไฟเพื่อความปลอดภัยในการทำงานครับ ที่จุดต่อสายไลน์นะครับที่ออกจากสวิตช์ทางเดียวก่อนมาถึงหลอดไฟเราก็จะต่อสายไลน์นะครับเข้ากับสายไฟทางด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ ต่อไปนะครับเราก็จะต่อสายลายทางด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดง กับสายลายที่ต่อไปยังหลอดไฟครับ ต่อไปนะครับเราก็จะต่อสาย neutral ของสวิตช์แสงในสายเส้นสีขาว เข้ากับสาย neutral ของวงจรครับ เรามาลองไล่สายวงจรกันอีกครั้งนะครับ สายลายที่ออกจากสวิตช์นะครับมาเข้ากับสายเส้นสีดำของสวิตช์แสง สายลายทางด้านไฟออกของสวิตช์แสงในเส้นสีแดงนะครับต่อกับสายลายที่ไปหลอดไฟ และต่อสาย neutral ในเส้นสีขาวของสวิตช์แสงกับสาย neutral ของวงจรครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับ ไฟก็จะมารออยู่ที่สวิตช์แสงแดดครับ และเมื่อแสงแดดน้อยนะครับ สวิตช์แสงก็จะทำงาน และจ่ายไฟต่อไปยังหลอดไฟครับ หลอดไฟถึงสว่าง และพอถึงตอนเช้าที่แสงแดดเริ่มมากนะครับ สวิตช์แสงก็จะตัดวงจรไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าไม่ครบวงจร หลอดไฟจึงดับครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากสั่งสวิตช์แสงแดดแบบ 3 สายในรุ่นนี้ ผมจะวางรายละเอียดช่องทางสั่งซื้อทางออนไลน์ ไว้ให้ที่รายละเอียดใต้วิดีโอนี้ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท ProWork Retail จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง ProWork นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้วิดีโอนี้ครับ ProWork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .